ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้ยินเสียงเรา แก้ได้กับ 3 วิธีดังต่อไปนี้ ไปดูกันเลยครับ เราจะต้องมาเตรียมของดังต่อไปนี้ซะก่อนนะครับ อันแรกแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้ว เน้นนะครับว่าต้องเป็นแปรงแห้งๆอย่าเปียกนะครับ แปรงสีฟันที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวที่ 2 Small Talk เมื่อเราได้ของครบตามนี้แล้ว เราไปดูวิธีแก้กันต่อเลยครับ ให้เราพลิกตูดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเห็นรูเสียบ Small Talk ตรงนี้ และเป็นรูเล็กๆ แบบนี้ ตัวนี้แหละครับเป็นรูเสียงไมค์ก็คือเสียงเราเนี่ยพูดออกไปฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ได้ยินเสียงก็เพราะรูตัวนี้นะครับ ให้เรานำมาเอาแปรงสีฟันแห้งๆนะครับ เอามาปัดทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ปัดปัดปัดอย่างเงี้ยครับ พอหลังจากนี้แล้วแนะนำให้ปิดเปิดมือถือใหม่หนึ่งรอบครับ แล้วลองโทรคุยกับเพื่อนดูครับ ถ้าโทรคุยแล้วยังเป็นอยู่ ให้มาทำในขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเราครับ มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเมนูมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่แนะนำให้เราเข้าไปหาคำว่าสำรองข้อมูลรีเซ็ตให้ได้นะครับ ซึ่งในมือถือเครื่องนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมก่อน เราถึงจะเห็นเมนูนั้นแล้วเลื่อนขึ้นไปครับ จะเห็นคำว่าสำรองข้อมูลรีเซ็ตแบบนี้ กดเข้าไปครับ แล้วให้เราไปที่ลบข้อมูลทั้งหมดวงเล็บรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้น อ่านดูดีๆนะครับ กดเข้าไปก่อน ในนี้จะมีเมนูปลีกย่อยอีกทีนึงนะครับ แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกรีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้นตัวนี้นะครับ ห้ามกดลบข้อมูลทั้งหมดแบบนี้นะครับ ถ้ากดตัวนี้สังเกตตัวเล็กๆนะครับเขาจะเขียนว่าลบข้อมูลทั้งหมดรวมถึงรูปภาพแอปพลิเคชันเพลงอะไรต่างๆ มันจะหายไปด้วยนะครับ ดังนั้นครูหนึ่งแนะนำให้พวกเรามากดตรงนี้ครับรีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น กดยืนยันรีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนี้แล้วเราก็โทรคุยกับเพื่อนเราได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนยังไม่ได้ยินเสียงเราอยู่ ให้ทำในขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ให้เรานำเอาสาย small talk ที่บอกให้เตรียมไว้ข้างต้นนะครับมานะครับ หลังจากนี้แล้วให้ปิดโทรศัพท์มือถือให้สนิทดับหน้าจอมือถือลงไปเลยครับ แล้วนำเอาแจ็คมาเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาช้าๆเบาๆ เป็นจำนวน 10 ครั้ง เมื่อครบ 10 ครั้งแล้วถอดออกแบบนี้ แล้วเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเราก็โทรไปหาเพื่อนเราได้เลยครับ ถ้าเพื่อนเรายังไม่ได้ยินเสียงอยู่ แนะนำให้เอาเครื่องไปให้ช่างตรวจเช็คได้เลยครับ แสดงว่าอะไหล่ภายในเครื่องของเรามันมีการเสียหายอยู่ ดังนั้นต้องให้ช่างตรวจเช็คครับนำไปใช้กันได้เลยนะครับ ใครติดขั้นตอนไหนคอมเมนต์ถามครูหนึ่งมาได้เลยนะครับ
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ